สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า วันนี้ Kru Jai สิมาเฮ็ดแหนมจ้ะ ลองเฮ็ดแหนมเบิ่ง ลองเฮ็ดแหนมเบิ่ง ว่ามันสิได้กินบ่จ้ะ Kru Jai ก็เตรียมหมูไว้ครึ่งกิโลจ้ะหมูครึ่งกิโล แล้วก็อัน หนังหมูจ้ะ หนังหมู อันนี้ Kru Jai ซื้อหมูสับมาแล้วก็เอาไปล้างล้างแล้วก็ Kru Jai ก็เฮ็ดให้มันสะเด็ดน้ำนะจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ ส่วนผสมนะจ้ะ ส่วนผสมก็สิมีหมูสับ ครึ่งครึ่งกิโลนะจ้ะห้าขีด แล้วก็อันหนังหมูจ้ะหนังหมูก็ล้างนะจ้ะพอเวลาเราไปซื้อมาเพิ่นกองรวมๆกันอยู่เนาะ Kru Jai ก็เลยล้างแล้วก็กระเทียมจ้ะ กระเทียมเนี่ย Kru Jai ก็ตำแล้ว แล้วก็เกลือจ้ะ เกลือนี่เป็นเกลือเกลือเม็ด เกลือเม็ดเกลือทะเลแล้วก็ Kru Jai ก็เอาไปปั่นนะจ้ะเพื่อนๆจ้า อันดับแรก Kru Jai สิโอ้อ๋อลืมอันนี้ ลืมกระติบข้าวน้อยจ้ะ Kru Jai สิใส่ข้าวเหนียวนำนะจ้ะ จะใส่ข้าวเหนียวนำแล้วก็น้ำตาล น้ำตาล Kru Jai สิใส่ไปนิดเดียวจ้ะ แล้วก็เพื่อความแซ่บก็คือผง ผงเนี่ยนะจ้ะ ผงนัวจ้ะ ลูกจ๋าแม่ทำคลิป ลูกมันหัวเราะกันอะไรกันก็ไม่รู้ ใส่หมูลงไปจ้าเพื่อนๆจ้าใส่กระเทียมใส่กระเทียมลงไปค่ะ กระเทียมนี่หนึ่งหนึ่งถ้วยนี่ Kru Jai เอาไปตำมันก็เลยยุบลงจ้ะ ใส่กระเทียมลงไป ใส่ข้าวเหนียวลงไปนิดนึงค่ะเพื่อนๆจ๋า เพื่อให้เขา เขาเปรี้ยวนะจ๊ะจริงๆเราไม่ใส่ก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าเราใส่น้ำตาลอะความเปรี้ยวจะมาจากน้ำตาลก็ได้แต่ Kru Jai ชอบกิน Kru Jai ก็จะใส่ไปด้วย ใส่ไปนิดนึงค่ะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลประมาณช้อนชาค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋า จะใส่ประมาณช้อนชาหนึ่ง ก็เพื่อความอร่อย เพื่อความอร่อยก็ใส่ อันนี้ไปประมาณช้อนชาค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะ แต่เกลือนี่คุณ Kru Jai จะตวงนะคะ Kru Jai จะเอาช้อนมาตัก ใจจะเอาช้อนมาตักเพราะว่า Kru Jai กลัวเค็มมากค่ะ Kru Jai ทำ จ้าเพื่อนๆจ้า เกลือ Kru Jai สิตวง Kru Jai สิใส่ประมาณหนึ่งช้อนนะจ๊ะ หนึ่งช้อน สองช้อนค่ะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็ สามช้อนค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆจ๋า เทใส่ไป สามช้อนชาจ้ะ เอาออกอีกนิดนึงกลัวเค็มอะค่ะเพื่อนๆจ๋า สองช้อนครึ่งค่ะเพื่อนจ๋า Kru Jai ใส่ไปสองช้อนครึ่ง แล้ว Kru Jai ก็จะขยำเนี่ยค่ะ ขยำให้เขาเข้ากันนะคะ Kru Jai จะขยำ ขยำเนื้อหมูเนี่ยค่ะ ประมาณ ประมาณสิบนาทีนะ เพื่อให้เขาเข้ากันดีอะค่ะ เพราะว่ากังวลว่าถ้าเขาเข้า เข้าเกลือไม่ดีอะ เขาจะเสีย เขาจะเน่า ก็เลยจะขยำตั้งเวลาไว้เลยนะคะ เพื่อนจ๋า สิบนาทีจ้ะ เนี่ยก็จะขยำแบบนี้จ้ะ ขยำไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆจ๋า ประมาณสิบนาทีนะคะ พอเราขยำไปเรื่อยๆแล้วนะคะ ขยำไปเรื่อยๆแบบนี้แล้ว อ่า สุดท้าย สุดท้าย Kru Jai ก็จะใส่หนังหมูลงไปค่ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยว Kru Jai ขอขยำก่อนนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋า Kru Jai ก็จะขยำแบบนี้ค่ะ คั่นสมไหมจ๊ะ <laughs> เจ๊ก็สิคั่นสมแบบนี้ คั่นไปเรื่อยๆแบบนี้นะจ๊ะ คั่นประมาณสิบนาทีจ้ะ ให้มันเข้ากันดีจ้ะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเขาเข้าเนื้อค่ะ เขาเข้ากันแล้วก็เขาจะได้ไม่เน่าเนาะ เกลือเขาเข้าไปในเนื้อหมูเนี่ยค่ะ ขยำจนไม่ติดมือค่ะเพื่อนๆจ๋า Kru Jai ชอบกินแหนมอะค่ะ ชอบกินใน หมกแหนมอะ ปิ้งแหนมอะ แล้วเราเอาไปแกงใส่ ผัดปังก็ได้นะคะ แหนมนี่เราสามารถเอาไปประกอบอาหารอย่างอื่นได้หลายอย่างอะค่ะ ใส่ทอดไข่ก็ได้ เอาไปแกงก็ได้ค่ะ แกงใส่ผักปัง อร่อยค่ะ นี่เราจะอบ หรือปิ้งก็ได้ค่ะ อร่อยหมดนะคะเพื่อนๆจ๋า จ้าเพื่อนๆจ๋า Kru Jai คั่น คั่นจนเป็นก้อนแบบนี้แล้วนะจ๊ะ เข้ากันดีแล้ว หมูเข้ากันดีแล้วนะจ๊ะ Kru Jai ก็สิใส่ ใส่หนังหมูลงไปจ้าเพื่อนๆจ๋า อัน มากินหนังหมูก็เลยสิใส่หลายนะจ๊ะ แหนมหนังหมูไหมจ๊ะ ใส่ลงไปหมดนี่แหละจ้ะ Kru Jai ก็สิคั่นต่ออีก หม้อน้อยนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า หม้อ หม้อคั่น Kru Jai หน่อย เป็นอย่างไรจ้ะ คั่นไปเรื่อยๆให้เพิ่นเข้ากันดีนะจ๊ะ ให้เพิ่นเข้ากับส่วนผสม ทุกอย่างนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะ สูตรอัน เพื่อนๆเพิ่นบอกมาแหมจ้ะ เพื่อนๆเพิ่นบอกมาว่าต้องซีมเอาแตะลิ้นเบิ่งนะจ้ะแตะลิ้นเบิ่งอะบ่แม่นกินนะจ้ะ แตะลิ้นเบิ่งแล้วก็อั่น คายถิ้มแหมจ้ะก็คืออั่นถ่มถิ้มแหม Kru Jai ก็สิลองเฮ็ดเบิ่งอยู่ Kru Jai ย้านเค็ม Kru Jai ย้านแหนม Kru Jai เค็มแหมจ้ะ ต้องพอดีเนาะ ถ้าจืดก็สิเน่า อุ้ยได้หม้อหนึ่งเลยอะ มักกินอันหนังหลายๆก็ใส่หนังหลายๆจ้าเพื่อนๆจ้า แหนมหนังหมูที่เราไปซื้อที่มันมีแต่หนังแหมหนังหลายๆแหมจ้ะ ดีจ้าเพื่อนๆจ้านี่ แหนม Kru Jai แหนมลูกดิ่งแหนมลูกตุ้ม จ้ะ Kru Jai ก็มาห่อ คั่นเสร็จแล้วก็มาเอามาใส่ถุงให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้จ้ะ ห่อ อันนี้ก็สิถิ้มไว้ประมาณ ประมาณสองมื้อจ้ะ ประมาณสองมื้อก็ มันเปรี้ยวแล้วก็เอาไปกินได้นะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ แล้ว Kru Jai สิแกงอันแกงใส่ผักปัง แกงใส่ผักปังให้พี่น้องกินนำเด้อจ้ะ อันนี้ใส่บักพริก ใส่บักพริกก็สิงาม แต่ว่า Kru Jai บ่บ่ชอบกินเผ็ดเนาะ Kru Jai ก็สิบ่ใส่พริกนะจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆจ้า Kru Jai ฝากคลิปอัน แหนมจ้ะแหนมหนังหมูแล้วก็มาห่อให้มันเป็นลูกดิ่งแบบนี้จ้ะ ให้เป็นลูกดิ่งเลยสวยๆแบบนี้นะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ Kru Jai ก็เฮ็ดเป็นอยู่เด้จ้ะเพื่อนๆจ้า ฝากกัน เพื่อนๆจ้า Kru Jai ฝากคลิป แหนมหนังหมูนะจ๊ะแหนมหนังหมูอร่อยๆจาก Kru Jai นะจ๊ะเพื่อนๆจ้า ไว้ในเด้อจ้าเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ Kru Jai ในเด้อจ้าเพื่อนๆจ้าเพื่อนๆที่รักของ Kru Jai เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า Kru Jai ก็สิเอาแหนมนี่แหละจ้ะไปแกงผักปังจ้ะ แกงผักปังแซ่บๆนะจ๊ะแกงแหนมใส่ผักปังนะ อร่อยนะจ๊ะ จ้าเพื่อนๆจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะบ๊ายบายบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าจ้าเพื่อนๆจ้า